เอาผงหอมใหญ่คั่ว โรยข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ค่ะ ทานดีมีประโยชน์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาปอกหอมใหญ่นะคะเพื่อนๆ เปลือกอย่าทิ้ง มีประโยชน์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เอามาทำของที่มีประโยชน์ที่ญี่ปุ่นเขาขายขีดละสองร้อยบาทเลยนะคะ เปลือกหอมใหญ่เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ ทำเป็นผงโรยข้าว สูตรทำง่ายๆ ทานอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะปอกเปลือกตรงหัวนี้ทิ้งไปก่อน หัวท้ายเลย แล้วก็เปลือกชุดแรกเนี่ยเอาทิ้งไปก่อน เพราะว่าฝุ่นผงหรือว่าความสกปรกเขาจะค่อนข้างเยอะ เราก็เอาชุดแรกออกไปก่อนเลยนะคะ อ่า ทีนี้ก็จะเป็น เอ่อ เปลือกชั้นใน ก็ค่อยๆลอกออกมาค่ะ เสียดายนะคะเนี่ย มีประโยชน์ขนาดนี้ แบบนี้เลย ที่มีประโยชน์มากๆ ได้แบบนี้แล้วนำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ล้างน้ำจนสะอาดแล้ว นำมาซับน้ำเลยค่ะ เสร็จแล้วนำมาหั่นให้เป็นชิ้นฝอยนะคะ เวลาที่เราเอาไปคั่วหรือเอาไปอบเนี่ย มันจะได้สุกง่ายกรอบด้วย แล้วนำมาคั่วในกระทะไฟอ่อนๆนะคะ คั่วจนเปลือกหอมใหญ่กรอบทั่วแล้วแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เปลือกหอมใหญ่คั่วนะคะ เราเอามาใส่เครื่องบดเลยค่ะ บดละเอียดแบบนี้แล้วใช้ได้แล้วนะคะ เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ ผงโรยข้าวทำจากเปลือกหอมใหญ่ น่าทานมากเลย ปรุงรสด้วยเกลือหน่อยนะคะ หรือถ้าใครชอบเผ็ดก็โรยพริกป่นลงไปหน่อย ใครชอบรสชาติเพิ่มใส่ผงนัวได้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เอาผงหอมใหญ่คั่ว โรยข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ค่ะ ทานดีมีประโยชน์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากเลย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ใครจะไปรู้ว่าเปลือกหอมใหญ่นำมาทำผงโรยข้าวได้ แถมมีประโยชน์ด้วยค่ะ ครั้งหน้าไม่ต้องทิ้งแล้วนะคะ มีประโยชน์แบบนี้เอามาทำของอร่อยได้ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ